สวัสดีค่ะ ชาว ที ที บี ตรงตรงเบส พวกเราไม่ได้มานั่งคุยกันคือนานมาก แล้วก็แอดมินก็จะต้องเริ่มสะสมคลิปเบสตรงๆในช่องใหม่นะคะ เพราะว่าคลิปเก่าๆนี่โดนลบไปหมดแล้วทุกคน คิดถึงคอมเมนต์ คิดถึงโมเมนต์ที่พวกเราแบบคอมเมนต์คุยกันมากๆ คิดถึงแม่ทาทานะคะ คิดถึง พี่พา คิดถึง แม่เฉลียวนะคะ แบบ ทำคลิปเบสตรงๆทีไรอ่ะ แม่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 เบสตรงๆจะต้องมาคอมเมนต์คุยกันตลอดเลย ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้แอดมินก็เงียบหายจากการทำคลิปน้องจริงๆนะคะ โอ้ นานมาก เดี๋ยวแอดมินก็ เริ่มต้นวันนี้พี่ตรงๆเนาะมีงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ทุกคนเหมือนงานแบบ คนหล่อขอทำดีนะคะ ปีที่สิบหก เอ่อเป็นงานของนิตยสารสุดสัปดาห์ค่ะทุกคนงานน่าจะเลิกแล้วเพราะว่าตอนแอดมินนั่งอัดคลิปนี่ก็คือหกโมงครึ่งแล้ว งานมันเริ่มตั้งแต่บ่ายสามจนถึงหกโมงครึ่งอ่ะเอ้ยบ่ายสามจนถึงหกโมงครึ่ง ที่เวลาที่เมืองไทยเนาะทุกคน คิดว่าพี่ตรงๆต้องแบบว่ามีคนไปให้แบบ กำลังใจเยอะมาก เพราะว่างานนี้มันเป็นงานที่แบบรวมหนุ่มๆแบบหลายคนมากสิบ เกือบสิบแปดคนนะคะ จริงๆแล้วมันต้องยี่สิบเนาะแต่ว่าเหมือนจะแบบสองหนุ่มจะติดงาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็คงจะมีแบบว่าข่าวภาพเบื้องหลังต่างๆออกมาให้เราได้เห็นนะคะทุกคน สำหรับความเคลื่อนไหวของพี่ตรงๆก็ มีงานอีเวนต์แล้วก็เดี๋ยวนะทุกคนอีกงานหนึ่งซึ่งงานนี้พวกเราจะต้องแบบ ช่วยกันลุ้นนะคะ เพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย พี่ตรงๆนะคะ งานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบเก้าอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงสี่ทุ่มครึ่งเลย เพราะว่าพี่ตรงๆมีชื่อเข้าชิงนะคะ นักแสดงสมทบชายใช่ไหมยอดเยี่ยม จากละครคุณชายนะทุกคน มาลุ้นว่าพี่ตรงๆจะคว้ารางวัลนี้เข้ามาครอบครองได้ไหมนะคะ ส่วนคุณหนูเบสคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไม่เหงาใช่ไหมน่าจะแบบเห็นหน้าค่าตากันบ่อยมาก เพราะว่าตอนนี้คุณหนูเบสนี่ไลฟ์ใน TikTok บ่อยมาก ก็มีอะไรมาเมาส์มอยมาพูดคุยกับแฟนคลับ เอฟ ซี ตลอดเลยก็หายคิดถึงกันเลยใช่ไหมคะ ก็คงจะมีแค่อย่างเดียวที่ชาว ที ที บี คิดถึงก็คือโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ ซึ่งแน่นอนว่า ก็ได้เห็นกันน้อยมาก แทบจะไม่ได้เห็นเลย เพราะว่าน้องแทบจะไม่แชร์อะไรเลยใช่ไหมคะทุกคนแต่ เอ่อสายข่าวบ้านคำสิงห์นะคะบาร์เดอะซันก็มีรายงานเรื่อยๆนะคะ ความรักยัง จับมือกัน ส่วนน้องเบสเนี่ยเห็นน้องบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเปิดกล้องแล้วนะคะสำหรับรักคุณเท่าช้าง เดี๋ยวยังไงก็คงจะมีเบื้องหลังของงานถ่ายละครออกมาให้เราได้ชมกัน แอดมินเห็นน้องเบสไปร่วมงานปอร์เช่ด้วย ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินนะ ไม่รู้ว่าคุณหนูเบสปีนี้จะถอยปอร์เช่เป็นของขวัญวันเกิดหรือเปล่านะคะ สวยรวยเก่งแบบคุณหนูเบส เหมาะสมแล้วค่ะ ที่จะต้องมีรถหรูมาขับนะทุกคนเก่งๆแบบน้อง ทุกคนวันนี้ที่มานั่งคุยกันนะคะ เพราะว่า ทุกคนก็น่าจะแบบ เห็นข่าวแล้วใช่ไหมที่คู่รักยูทูบเบอร์ นิกกี้ก้อยเขาก็แบบจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะสามปี ทีนี้เสร็จก็มีเป็นกระแสอะไรกันเยอะแยะเลยเนาะทุกคนจนวันนี้แอดมินก็เลยบอกเหมือนแบบ อยากจะมานั่งคุยกับเพื่อนๆชาว ที ที บี เนาะว่าแบบ น้องเบสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะทุกคนที่น้องโด่งดังแล้วก็ เป็นที่รู้จักมาจากการทำเอ่อยูทูบเบอร์ใช่ไหม ซึ่งเมื่อก่อนน่ะช่องของเบสคำสิงห์เนี่ยน้องเขาก็จะมีแบบลักษณะคล้ายๆแฟนเดย์เหมือนกันนะคะแต่คือน้องเขาก็จะแบบจิ้นกับเอ่อ เอ่อโอปป้าใช่ไหมคิวเทเมื่อก่อนเราก็จะเห็นกันว่าแบบซึ่งแน่นอนอ่ะตอนนั้นน้องก็แบบเหมือนแบบ เออ แต่น้องไม่ได้ถ่าย feel แฟนเดย์อะไรมากมายก็แค่แบบถ่าย feel ในเพื่อนสนิทก็อาจจะมีสนิทสนมกับคิวเทบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบมีอะไร น่าเกลียดกันมากมายใช่ไหมคะทุกคนเออไม่มีอะไรเกินเบอร์เออเดี๋ยวขอโทษที่พูดคำว่าน่าเกลียดไม่ได้มีอะไรเกินเบอร์มากมายใช่ไหมทุกคน พอน้องนะคะมาเปิดตัวคบกับพี่ตรงๆน้องก็ลดคอนเทนต์แบบว่าไปแบบว่าสนุกสนานกับคิวเทลงเยอะเลยคือช่วงแรกๆที่น้องคบกับตรงๆอ่ะน้องก็ยังมีไปถ่ายกับคิวเทแต่ทุกคนก็จะเห็นว่าแบบก็จะมีพี่ตรงๆไปจอยด้วยไปร่วมด้วยไปสนุกสนานด้วยกันใช่ไหมคะซึ่งน้องเบสกับคิวเทก็คือคือ feel เพื่อนแบบจริงๆอ่ะ แล้วเวลาไปก็ส่วนมากก็พี่ตรงก็ไปถ่ายด้วย ซึ่งที่แอดมินชวนเพื่อนๆคุยก็เพราะว่าแบบมันมีแบบเพื่อนๆก็น่าจะเห็นใช่ไหมคะว่าแบบ กระแสของนิกกี้ก้อยอ่ะ มันมันมีเรื่องของ ของความแบบ ความที่เขาแบบไปถ่ายคลิปวิดีโอแฟนเดย์กับสาวคนอื่นอ่ะออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ชาวเน็ตชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองแบบพวกเราก็แบบเสียงแตกกันแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคอมเมนต์ก็ไปในทางเดียวกันนั่นแหละว่าถามหา การให้เกียรติกันนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วกับคนที่โสดถ้าคนที่โสดเนาะจะถ่ายแบบว่ายูทูบเบอร์แบบแนวไหนก็ทำได้ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว อาจจะไม่สามารถทำได้ทุกแนวแบบที่ตัวเองเคยทำถูกปะ วันนี้แอดก็เห็นคุณหนูเบสนะคะแบบเนี้ย ทุกคนน้องก็ repost ไอ จี Story นะคะนี้นะคะเนี่ย ที่ที่ก้อยเขาพูดไว้นะคะ บอกว่า เกรงใจกันมันเป็นพื้นฐานของการคบกัน แล้วน้องเบสก็ repost นะคะ repost แล้วก็ตอบว่าจริงค่ะ แล้วก็ ปรบมือสู้ๆ แล้วก็ใส่หัวใจ ซึ่งที่วันนี้แอดคุยกับเพื่อนๆชาว ที ที บี ก็ก็อยากจะบอกว่า แอดก็เห็นในเคสของน้องนะ เห็นในเคสของน้องเบสคือเมื่อก่อนจะเห็นว่าเบสอ่ะก็จะไปถ่ายแบบคลิปวิดีโอกับคิวเทก็จะเล่นกันในตามประสาเพื่อนแบบ บุกห้องนอนกันหยอกกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอน้องมีแฟนแล้วอ่ะ ก็จะเห็นเลยว่าน้องหยุด น้องให้เกียรติแฟนมาก เบสไม่ไปถ่ายแบบคลิปวิดีโอแนวแบบ feel แบบ feel เดท feel แฟนกับใครอีกเลย นี่แหละทุกคนที่แอดจะบอกว่าแบบ อาชีพยูทูบเบอร์นะ ถ้าตอนเราโสดเนี่ย มันมีคอนเทนต์ที่เราสามารถทำได้หมดจริงๆเนาะ จะแบบถ่าย feel แฟน จะถ่ายแฟน day จะทำอะไรก็ได้ แต่พอเรามีคนรัก มีแฟน มีคนคุยแล้วอะ คอนเทนต์ทุกคอนเทนต์มันก็ต้องลดลงให้ soft ลงเพื่อที่จะ เกรงใจให้เกียรติคนที่เราคบอยู่ เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แอดมินเห็นแบบ คือถ้าข่าวนิกกี้ก้อยไม่ออกมา เราอาจจะไม่ได้แบบเห็นอะไรแบบมากมาย แต่พอแต่พอข่าวนิกกี้ก้อยเลิกกันมา ก็ทำให้แอดแบบ รักคุณหนูเบสเพิ่มขึ้นเลยแบบเห็นเลยว่าน้องแบบ น้องสามารถปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ของตัวเองแบบจากคอนเทนต์เมื่อก่อนแบบอาจจะเน้นการเน้นการไปแบบไปเดทไปจิ้น เพราะว่าเราโสดเนาะแต่พอตอนนี้คือน้องก็ลดลง เนี่ยแหละทุกคนความสัมพันธ์เนาะ มันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วทุกคนคิดว่ายังไงคะนี่ก็ชวนคุยนี่คลิปก่อนหน้านี้แอดมินแบบทำคลิปพูดพูดถึงประเด็นนี้ตรงๆก็เจอแฟนคลับ เอฟ ซี สายหื่นเขาก็มาถล่มแอดเยอะเหมือนกันแหละแต่ก็มันก็เป็น มันก็เป็นเขาเรียกอะไร คือคนที่ทำคอนเทนต์ลงใน YouTube น่ะเหมือนเขาขายความเป็นตัวตนของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนมาวิจารณ์น่ะเขาก็สามารถที่จะวิจารณ์ได้เนาะก็แบบมันก็ไม่ผิดเพราะว่าคุณขายความเป็นตัวตนของตัวเอง เอ่อเวลาคนที่เขาดูแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยเขาก็สามารถวิจารณ์ได้แอดก็เลยวิจารณ์ในมุมของแอดแหละว่าแบบ แอดคิดว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนาะเวลาแบบ ต้องต้องถ่าย YouTube แบบแนวสไตล์แฟนเดย์อ่ะมันก็ไม่น่าทำนะในความในความคิดของแอดอ่ะ พอแอดได้เห็นน้องเบสแบบพอเรามาเทียบกับน้องเบสอะทุกคนคือจะเห็นชัดเลยว่าเออเบสคือเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเลยไม่มีไม่มีอีกเลยตั้งแต่แบบเปิดตัวคบกับพี่ตรงๆก็จะแบบมีแบบช่วงแรกๆที่คบกันใช่ไหมน้องก็แบบไปไปด้วยกันก็ feel แฟนเพราะน้องเป็นแฟนกันแต่เบสอะไม่ถ่าย feel แฟนไม่ถ่ายแบบว่าลักษณะแบบเป็นเดทกับใครอีกเลยอะก็เนี่ยน้องก็ให้เกียรติแฟน ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายนะทุกคนถ้าเป็นยูทูบเบอร์แล้วมีคอนเทนต์แบบสไตล์แบบ สไตล์แบบไปจีบสาวอื่นหรือไปจีบหนุ่มอื่นน่ะมันก็มันก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์เราแบบมีปัญหาได้เนาะทุกคนคิดว่ายังไง เหมือนจะลากดราม่านะแต่ไม่ได้ลากแต่เห็นน้องเบสเขาก็แบบเนี่ยแหละ พอเห็นน้องแบบ repost มาแอดก็คิดว่าไม่ว่าผู้หญิงคนไหนก็แบบเนาะ ก็อยาก ก็อยากได้ความเกรงใจจากแฟนอยากให้แฟนให้เกียรติเราเนาะทุกคน แล้วตัวผู้หญิงเองก็พร้อมที่จะให้เกียรติแฟนเนาะเกรงใจแฟน ไม่อย่างน้องเบสเองก็เนี่ยก็เกรงใจพี่ตรงๆน้องก็ไม่ไปถ่ายแบบ คอนเทนต์แบบ แบบสนิทสนมกับหนุ่มๆอีกเลยใช่ไหมคะทุกคน โอเคค่ะวันนี้อยากพูดแค่นี้จริงๆ <laughs> เหมือนยังอินอยู่ทุกคนพอเห็นน้องแบบ repost มาก็แบบนะก็เลยอยากอาจจะเอามาคุยกันกับชาว ที ที บี เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันนานมากส่วนงานแสดงของพี่ตรงๆและน้องเบสนะคะถ้ามันเป็นฉากแบบมีฉาก love scene มีฉากกุ๊กกิ๊กส่วนตัวแอดมองว่ามันคนละ feel กับการถ่าย YouTube Content Fan Day นะทุกคน อ่าถ่ายละครเนี่ยมันมีผู้กำกับ มันมีบท นักแสดงไม่ได้รับบทเป็นตัวเองถูกปะทุกคนคืออย่างน้องเบสหรือพี่ตรงๆเวลารับบทเนี่ยก็จะเป็นคนอื่นไปเลยแล้วก็แสดงตามที่ผู้กำกับกำกับให้แสดงถูกปะ แต่ลักษณะการทำ YouTube แบบคอนเทนต์แบบแฟนเดย์อะไรเงี้ย มันแสดงความมันแบบมันเผยความเป็นตัวตนของตัวเองนะมันสมมุติว่าแบบ ฉันเป็นคนนี้นะถ้าฉันมีแฟนเป็นคนนี้ฉันจะทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันขายความเป็นตัวตนของตัวเองนะแอดก็เลยมองว่าแบบ love scene ในละครกับแฟนเดย์ใน YouTube อ่ะ แอดว่ามันต่างกันอืม จริง ไม่รู้นะไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นด้วยเหมือนแอดไหมโอเคค่ะสิบเอ็ดนาทีแล้วเพราะฉะนั้นก็ชาว ที ที บี ตรงตรงเบสเรามาพูดคุยกันนะว่า ทำไมเรารักน้องเบสมาถึงตอนนี้ คือแอดต้องบอกเลยว่ายิ่งถึงมาถึงตอนเนี้ย ก็ยิ่งรักน้องเพราะเห็นน้องสามารถเปลี่ยนคอนเทนต์แบบ YouTube จากที่เมื่อก่อนเป็นอีกแบบนึงเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายมี feel แบบมี feel ไปเดทมี feel ไปอะไรบ้างแต่พอมีแฟนปั๊บน้องหยุดเลยน้องไม่ทำแบบนั้นอีกเลย ก็ เนี่ยแหละ รักน้อง เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาคุยๆกันเนาะอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นข่าวของน้องตรงๆแบบเบส แต่ว่าถ้ามีข่าวที่แบบเหมือนอ้อมๆแล้วน้องก็แบบ repost อะไรมาแล้วก็เอามาคุยกันนะคะทุกคนบ๊ายบายชาว ที ที บี อย่าลืมนะคะคอยลุ้นคอยเชียร์ว่าพี่ตรงๆเนี่ย จะได้รางวัลของแบบคมชัดลึกอวอร์ดไหมส่วนน้องเบสก็ นั่นแหละ เดี๋ยวรอเปิดกล้องเนาะแล้วก็รอละครของน้องว่าเมื่อไหร่จะ on air จ้าบ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะแม่ทาตาคิดถึงแม่เสมอนะ แม่เฉลียว พี่พา แล้วหลายๆคนที่แอดไม่เอ่ยชื่อนะคะ เข้ามาคอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะ ชาว ที ที บี ตรงตรงเบส